nǐ hǎo Lìjiāng
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองจีนก็คือเมืองลี่เจียงนะครับทุกคน พอดีว่าเราได้ไปซื้อทัวร์นะครับ ที่งานไทยเที่ยวนอกที่ศูนย์เศรษฐกิจก็เลยได้ทัวร์มาราคาที่พอรับได้พอจ่ายไหวนะครับ เราก็เลยไปเที่ยวกับแฟนกัน2คนนะครับ เราจะไปกันทั้งหมด 6 วัน 5 คืนนะครับทุกคน และนี่เราก็เข้าเกตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินกันไปที่เกตใหม่เลยของสุวรรณภูมิก็คือ S120 ที่เราได้รับนะครับ และนี่ก็คือรถไฟนะครับที่เราจะต้องนั่งเพื่อจะไปเกต S กันนะครับทุกคน และเราก็จะขึ้นเครื่องกันแล้วนะทุกคน แฟนเราตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าแฟนเราเนี่ยเป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของเขาเลยนะครับ เราก็มากัน2คน และผมก็กำลังจะเดินเข้าเกตนะครับ ก็ full turn ไป1รอบ เพราะว่าพื้นที่กว้างมากนะครับทุกคน แล้วเราก็กำลังเดินในงวงช้างนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่อง วันนี้เราจะไปกันด้วยสายการบินลุยลี่แอร์ไลน์นะครับ บินตรงจากสุวรรณภูมิถึงลี่เจียงเลยนะทุกคน และเราก็ถึงแล้วนะครับ นี่คือลี่เจียง ต้องบอกก่อนนะครับว่าลี่เจียงเนี่ยผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสมัย 6-7 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับทุกคน และทางทัวร์นะครับก็จะพาเรามากินข้าวกันมื้อแรกนะครับ ที่ภัตตาคารเลย และนี่ก็คือบรรยากาศในภัตตาคารนะครับ ที่เราจะมากินเรามาถึงก็ประมาณสัก5โมงกว่าจะเสร็จนู่นนี่นั่นก็ประมาณทุ่มกว่าๆครับกว่าจะมาถึงภัตตาคาร พี่ไกด์เขาก็กำลังจัดโต๊ะให้นะครับ ว่าใครจะนั่งกับใคร และนี่ก็จะเป็นอาหารมื้อแรกของเรานะครับ ทุกคนเป็นอาหารจีนยูนนานนะครับ รสชาติอาหารก็พอใช้ได้เลยนะครับ ทุกคนถือว่าอร่อยเลย อันนี้คือเป็ดย่างอร่อยมาก ไม่มีกลิ่นเป็ดเลยครับทุกคน ส่วนใหญ่แล้วครับ อาหารก็จะเป็นพวกผัก พวกแป้ง พวกปลาเป็นหลักนะครับ แต่รสชาติถือว่าใช้ได้นะครับ อร่อย แล้วเมื่อเรากินอาหารเสร็จกันแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่โรงแรมที่พักกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นโรงแรมที่พักของเรานะครับ เราไม่ต้องยกกระเป๋าเลยนะทุกคน พนักงานยกให้หมดเลย สบายมาก ดีมาก มากับทัวร์เนี่ยคือสบายจริงๆ เพราะว่าปกติเราจะเที่ยวเองตลอด ครั้งนี้ครั้งแรกที่มากับทัวร์นะครับ พี่ทัวร์ดูแลดีมาก และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศห้องนอนของเราในคืนนี้นะครับ คืนแรกที่ลี่เจียงนะครับ ห้องนอนก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ห้องไม่ได้เล็กมาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก กระทัดรัดน่ารักดีอะครับทุกคน พอเราเช็คอินโรงแรมเสร็จเราก็จะมาเดินสำรวจเมืองกันนะครับ เรามาถึงโรงแรมก็ประมาณ2ทุ่มกว่าเกือบ3ทุ่มแล้วอะครับทุกคน เมืองโบราณอันเนี้ยก็แทบจะปิดแล้ว เพราะว่าเรามาดึกก็จะมีร้านรวงต่างๆเปิดไม่ได้เยอะมาก เราก็จะมาเดินสำรวจก่อนเดี๋ยววันสุดท้ายก่อนจะกลับกรุงเทพอะครับเดี๋ยวเราจะมานอนที่นี่อีกคืนนึงเราก็จะมาเดินสำรวจก่อนว่ามีร้านอะไรบ้างเนาะขายบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านแบบพื้นเมืองขายของพื้นเมืองขายขนม เราชิมขนมเปี๊ยะกุหลาบอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากทุกคนให้ได้ชิมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนเนาะว่าบรรยากาศเนี่ยมันดีแค่ไหน ลืมบอกไปว่าอุณหภูมิตอนเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 12-13 องศานะครับทุกคน อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศในเมืองกันนะครับพอเราเดินไปสักพักหนึ่งนะครับ พี่ไกด์ก็พาเรามากินอาหารที่ร้านนี้นะครับ พี่ไกด์เขาแนะนำเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกหม่าล่า เนื้อปิ้งย่างอะไรแบบนี้ครับ และนี่ก็คือที่เราสั่งมากินก็คือเต้าหู้ย่างกับซอสหม่าล่า อร่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูกรรมวิธีในการทำของเขานะครับและนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราสั่งไปก็คือเต้าหู้ย่างกับผงหม่าล่านะครับ เดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดู เราอยากรู้ว่าครับว่ากลิ่นมันเป็นยังไง แล้วก็เอามาดมก่อนแล้วค่อยกินนะครับ กลิ่นมันก็คือเต้าหู้กับหม่าล่าทุกคน แต่มันอร่อยอยู่นะครับ กินได้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมานะครับทุกคนเป็นหมูย่างโรยด้วยผงหม่าล่าอร่อยมากทุกคน 10 ไม้อยู่ที่ 46 บาทนะครับ แต่ว่ามาให้มันเล็กกินก็อาจจะไม่อิ่ม แต่ว่าผมก็อิ่มอยู่นะครับ มันก็ได้เยอะอยู่นะทุกคน